โนครับผมโอ้จังหวะนี้โอ้โหชนเสาครับ <laughs> เกือบไปครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับวันนี้เดอะชิคเก้นนะครับถ้าคุณชอบ E.football เราคือมิตรสหายด้วยกันครับถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมโอเควันนี้ผมจะมาลุยแรงนะครับในนักเตะบาร์เซโลนานะครับที่มีความสูงไม่เกิน175ครับผมซึ่งในนั้นผมมีแค่4คนครับแต่ว่าเราจะมาเล่นเป็นกองหน้าเป็นโซนหน้านะครับก็จะมีเนย์มาร์ครับผมคนแรกของเรานะครับ ก็เนย์มาร์สูง175พอดีครับผมมาราโดน่าเป็น CF นะครับวันนี้ โอ้โหโคตรต่ำเลยครับ164ครับ จะพิงบอลจะพักยังไง ลูกกลางอากาศจะไหวไหมเนี่ยแล้วก็ในเมสซี่ครับเมสซี่เล่น AMF นะครับ170นะครับวันนี้เมสซี่ของเราก็มีเอเดต้าอีกคนครับผม 171 นะครับเอาตัวเล็กๆครับลงไปวันนี้แล้วก็ เราจะมาลุยแรงนะครับวันนี้โอเค ก็พร้อมแล้วลุยกันเลยครับผมมาถ้าผมพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค มาครับแรง1254ครับผม ถ้าใครเจอชื่อของผม E.football ครับต้องเล่นเบาๆหน่อยนะครับผมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ โอเคเรามาดูทีมของเราดีกว่ามาในแผน 4-3-1-2 นะครับ ก็เมสซี่ก็พอได้นะครับผม เราจะไม่เปลี่ยนใครลงครับนอกจากบาร์เซโลนาครับผม หน้าเป้าเราไม่เกิน175ครับ เขามาในชุดอาร์เซนอลครับในแผน 4-3-1-2 ครับโฟเดอร์ตอเลสคู่กับลุงลุมมาดิเก้ครับโอ้โห จะไหวไหมเนี่ยเรา กองหน้าตัวเล็กขนาดเลย กองหน้าตัวเล็กมากครับโอเค พร้อมแล้วลุยกันเลยครับผม มาราโดน่าเราจะไหวไหมครับเพิ่งเปิดได้เมื่อวานนี้เองนะครับผมใช้สูตรถ้าใครยังไม่ได้ก็เป็นแนวทางครับกลับไปดูคลิปของผมเมื่อวานนี้ได้นะครับผม มาครับ บาร์เซโลนาพบกับอาร์เซนอลครับผมโอ้โห ชุดกองหน้าของเรา ไม่เกิน175ครับความสูงนะครับ โอ้โหตัวเล็กทั้งนั้นนะครับโอ้โห โอเคครับเริ่มเกมครับมาโอ้โหมาแล้วครับ ฟานไดยังเก็บเอาไว้ได้ครับมาที่มอรินี่ วิอาร่าเห็นเพื่อนโอ้โหยังจ่ายที่ครับวิอาร่า มาให้ติดสโคครับสโคมาให้ ลุงมาดิเก้ยิงจังหวะนี้ครับผมยังไงครับปีเตอร์เช็คโอ้โหเซฟไว้ได้ครับผมโอ้โหใจเย็นครับผม เล่นง่ายๆครับ โอ้โหเสียงไปครับปีเตอร์เช็คโอ้ยโอ้โหโรเบโตคาร์ลอสโอ้โห เล่นแบบนี้อันตรายครับใจเย็นครับผมโอ้ยังได้ครับผม <laughs> โอ้ตื่นเต้นครับกองหน้าเราตัวเล็กๆทั้งนั้นครับผมวันนี้ มาให้มาเลนี่ให้วิอาร่าให้เอาแล้วครับมาลาโดน่าเห็นเพื่อนตรงนี้อุ้ยวิ่งแล้วโอ้โหสอดจังในวันนี้สวยครับเมสซี่ครบโค้งลูกนี้โอ้ โหเมสซี่ โอ้โห หลุดออกกรอบไปครับไม่น่าจะออกนะครับจังหวะนี้ <laughs> ผมขออภัยครับผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับมาที่บาวเออร์ครับผม บาวเออร์ให้วิอาร่าเอาครับไม่มา เห็นช่องโอ้โหยังติดครับผม โอ้โหเล่นเสียงมากครับ ฟาได้มาให้ มอรินี่คืนให้วิอาร่าโอ้โหบอลมันเลยครับ แบ็คแฮมยังเก็บไว้ได้ครับบาลาโดน่ายังให้เมสซี่ได้โอ้โหฟาวไปก่อนเลยครับ โอ้โหเรานี่กองหน้าเราโดนชนบึกบักบึกบักนี่ตกกันหมดเลยนะครับ <laughs> ตัวมันเล็กนะ ใจเย็นครับใจเย็น บอลตั้งเตะ ให้กับบาวเออร์ครับ จังหวะนี้เราต้องใจเย็นครับ มาให้ วิอาร่าแบ็คแฮมนะครับใจเย็นครับโอ้โหมันไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเราเปิดเข้าไม่ได้ครับเราไม่มีตัวพิงครับเพราะว่าเราตัวเล็กครับ <laughs> อิเนต้าให้แบ็คแฮมเห็นช่องนี้ปั่นโค้งๆลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ ต้องรักไก่กันหน่อยครับผม ใครลงเข้ามาดูฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ บอลยาวขึ้นมายังติดทางด้านของบาร์เซโลนาครับเมสซี่ครับผม เมสซี่มาเก็บให้เพื่อนมาที่เวลาจ่ายยังติดครับผม ก็ติดพอสโคครับผม มาลินี่ คืนหลังครับให้เบอร์ครับผม โอ้โหโดนตัดจังหวะนี้โอ้โห ยังไงครับล็อกหนึ่งทีโอ้โหยังตามเก็บไว้ได้ ยังไม่ออกครับผมจังหวะนี้เล่นเสียงมากโอ้ติดฟันได้ครับ ฟันได้ยกจังหวะนี้ครับเนย์มาร์ของเราไปแล้วเนย์มาร์จูเนียร์ยังไงไม่อยู่ไหวครับผม <laughs> ตัวมันเล็กครับผม โอ้เนต้าครับยังไม่ได้จังหวะนี้โอ้โหจ่ายติดแบ็คแฮมครับแบ็คแฮมมาให้บาลาโดน่าก็ยังโดนฟานไดเกี่ยวไว้ได้ดิเวล่าครับเวล่าเกี่ยวไว้ได้ ดูมันเก็บเบิร์นจังหวะนี้ครับ โอ้โห ใจเย็นครับบอล ไม่เป็นทรงเลยครับตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นครับผม ไปครับเนย์มาร์จังหวะนี้เนย์มาร์ครับผมเนย์มาร์ขอ ไม่ได้ยิงขอยิงไปก่อนครับ <laughs> อีเนต้ายังได้ครับขอปั่นโค้งลูกนี้โอ้โห อีเนต้า โอ้ย บอลโค้งออกเสาไปเลยครับผมโอ้ยคานครับ ยกขึ้นมาฟานไดเก็บไม่ได้ครับ แทงจังหวะนี้ครับมาลา บอลลินี่โอ้โหยังได้ครับ เวียร่ายกจังหวะนี้บอลยังไม่ถึงมาลาโดน่าครับ โขกให้เพื่อนครับเวียร่า ให้แบ็คแฮมเห็นเพื่อนมาลาโดน่าเดี๋ยวครับดึงครับดึงครับดึงจังหวะนี้ดึงจังหวะนี้เมสซี่ถึงไหมไม่ถึงครับโอ้โห ทดเวลา1 นาทีครับครึ่งแรกครับมันเร็วเหมือนกันนะครับยังไงครับมาลาโดน่า ให้เพื่อนอย่างนี้อินเนต้ายังได้ครับคืนให้เพื่อนกันครับใจเย็นครับผม โอ้โหหมดเวลาไปก่อนครับโอ้โห เราก็ครองบอลเยอะกว่านะครับ 70% ครับผม ตื่นเต้นเหมือนกันครับเนี่ยโอ้โหเพราะว่าแผนผมปกติแล้วหน้าเป้านี่มันต้องตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างลุมอย่างตอเลสอะไรประมาณนี้ครับมันจะพิงได้ แต่นี้เราต้องใช้ความคล่องแคล่วตัวเล็กนะครับ ไม่เกิน175ครับโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยครับบาร์เซโลนาของเรา มาต่อในครึ่งหลังครับ บอลเริ่มเคลียร์จากซ้ายไปขวานะครับจากบาร์เซโลนา มาที่มาราโดน่ามาให้อินเนต้าให้ เนย์มาร์ขอก่อนได้ไหมขอก่อนได้ไหมไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ เทนอเล็กซานโนยกแล้วครับจังหวะนี้เอาแล้วครับเอาแล้วเบายังได้ครับวีล่าฟานไดครับผมโทษทีครับ มาให้โรเบโตคาร์ลอสมาให้แบ็คแฮมครับแบ็คแฮมมาให้ เมสซี่ให้เพื่อนง่ายๆครับเนย์มาร์ครับเนย์มาร์ double touch ไปครับ double touch ไป มาราโดน่ายิงโอ้โห ยังไงครับฟาวครับจังหวะนี้ เอาครับเราได้ฟรีคิกครับ ต้องบอกก่อนเลยครับผม ปั่นฟรีคิกไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับโอ้เดี๋ยวลองดูครับผม ต้องเท้าขวาหรือเปล่าครับขอแบ็คแฮมได้ไหม แบ็คแฮมครับผม จังหวะนี้ต้องยิงนะครับต้องยิง เอาครับผมโอ้โห ลูกมันไม่พุ่งครับจังหวะนี้มันเบาไปครับ ไกลไปด้วยครับผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ถ้าไกลหลายหลาแบบนี้ โอเวอร์คานครับเตะออกมาครับผมมาให้มอสโก ผ่อนสโคจ่ายทุกช่องอย่างติดนะครับบาลลินี่โอ้โห โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอส โอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้ครับผมผิดพลาดกันเองครับกองหลังโอ้โหโดนเตะมุมครับโดยสโคยกมาตรงนี้อันตรายครับปีเตอร์เช็คปัดออกมาไว้ได้ เนย์มาร์ได้ไหมครับเนย์มาร์ได้ครับเอาครับตัวเล็กกว่าครับป่าครับมาเราได้ครับ speed ต้นเป็นยังไงครับโอ้โหยังไม่ผ่านครับ ยังไม่ผ่าน คาร์ลอสนะครับ มาที่พอนสโคให้อเล็กซานโนอาโนครับผมโอ้จังหวะนี้โอ้โหชนเสาครับ <laughs> เกือบไปครับผม โอ้แบ็คแฮมยกก่อนดีกว่าครับผม ผ่านครับมาลาโดน่าโอ้โหหลุดเลยครับผม โอ้พิงไว้ได้ครับใจเย็นครับโอ้ตัวเล็กครับตัวเล็กครับโอ้ย เจ้าโอ้ย จังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับยังไง <laughs> ยกออกมาก่อนเคลียร์มาก่อนครับผมบาเออร์คืนให้ฝ่านได้ครับฝ่านได้ออกข้างไป มาลินี่ ส่งคืนปีเตอร์เช็คครับผมโอ้โห อันตรายครับจังหวะนี้ โอ้เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วครับใจเย็นครับนาทีที่70ครับผม มาให้เอเนต้าคืนหลังไว้ก่อนครับผม โอ้โหตายละ ต่อเลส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  โอ้โห ยิงออกข้างไปเองครับต่อเลส โอ้โหจังหวะนี้ผมน่าจะโดนไปก่อนแล้วนะจังหวะเนี้ย แต่ก็ยังได้ครับมาลินี่มาให้เวียร่าครับผม เวียร่าให้มาราโดน่ามาราโดน่าเห็นเพื่อนช่องนี้ไม่ติด skill โอ้โหเนย์มาร์จังหวะนี้ขอปั่นโค้งโค้งลูกนี้โอ้โห go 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 เป็นไงนะครับผมโอ้โห1-0ไปแล้วครับผมเป็นทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ครับผมยิงให้บาร์เซโลนาขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่75ครับผม โอ้โหไซเล็กพิคิโนครับ สุดจัดครับสุดจัด เล่นไม่เก่งแต่เอามันไว้ก่อนครับผม <laughs> ยังไงครับ โอ้โห ออกมากันเป็นขบวนเลยครับ โอ้เข้ากะโอ้โห โดนตีเสมอทันควันอีกแล้วโดยคริสเตียโนโรนัลโดครับ เรา พลาดเองครับไม่มีคนเข้าเลยครับโอ้โหดูจังหวะนี้ครับยิงลูกนี้ครับเข้าไปเลยครับ1-1ครับผมถือว่าตีเสมอได้เร็วครับผม ยังมีเวลาเหลือนะครับอีก10นาทีครับขอก่อนได้ไหมครับ ไม่ได้ครับเวลาเอาไว้ได้ยกอีกแล้วครับผม ยกอีกแล้วครับ ยกอีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโดยังไงครับยังไงโอ้โหมาได้ครับมาได้จังหวะนี้ปัดเอาไว้แทบปีเตอร์เช็คโอ้โห มากันเป็นชุดเลยครับจังหวะนี้ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผม โอ้ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆสโคออกมาเมสซี่โอ้โห เมสซี่ ออกอีกแล้วครับผมเมสซี่ครับโดนเมสซี่ออกครับผมสโคยกจังหวะนี้สวยนะครับโอ้โหยังไงครับ โอ้โหสามตัวโอ้ปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คยังจับเอาไว้นะครับ โอเคครับเราต้องเร่งเกมแล้วครับตอนนี้ จังหวะนี้ครับยกให้อินเนต้าครับผม ยังไม่ได้ครับผม โอ้โหมันติดติดขัดขัดครับมันไม่วิ่งกันเนี่ยแหละโอ้โห ล้ำหน้าไปก่อนครับผมจังหวะนี้ บอลเปิดโดยปีเตอร์เชคครับยกเบาๆครับผมข้ามหัวไปครับผม มาให้อิเนต้าครับเนี่ยครับตัวเล็กแต่ว่า กระโดดพอได้ครับผม พอเวลา4 นาทีครับผม โอ้โหโรเบโตคาร์ลอสครับให้แบ็คแฮมโอ้โหยังติดครับผม ยังติดครับผมก็ยังได้ครับผม มาลาโดน่า ยังไงครับโอ้โหเสมอไปครับ1-1ครับผม เกือบไปครับผมเกือบชนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ผมหน่อยนะครับ ผมก็ครองบอลเยอะเหมือนกันนะครับนี่62ครับโอเคครับเสมอกันไปครับอาร์เซนอลครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับบ๊ายบายครับผม